W Lil 50 และพวกพ้องมีโอกาสก้าวไกลในวงการเพลง พวกเขาทำยอดวิวได้หลักแสน แม้ยังเป็นวัยรุ่น และยังเรียนหนังสืออยู่ หากได้รับการสนับสนุนที่ดี อนาคตก็อาจไม่จบลงแบบนี้ แต่ความจริงก็คือ พวกเขาไม่มีคนรอบตัวที่คอยชี้นำทางที่ถูกต้อง ครอบครัวที่แตกแยกตั้งแต่แรก ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และการเอาตัวรอดจากข้างถนน พวกเขาแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย บางทีการตายของ Q50 W Lil 50 อาจเป็นบทเรียนให้กับคนรอบตัวเขา เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และหาทางออกจากวงจรนี้ แต่เมื่อมองจากสิ่งที่เกิดขึ้นในชิคาโก มันยากที่จะคาดหวังได้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปง่ายๆ เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขาเห็นและเติบโตมากับมันทุกวัน โซฟาของ DJU คือคำสาปจริงหรือ DJU มีสถิติที่น่าขนลุก ใครที่ขึ้นไปนั่งสัมภาษณ์กับเขา มีโอกาสสูงที่จะเสียชีวิตหลังจากนั้น แต่สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของคำสาป แต่มันสะท้อนว่าสังคมที่พวกเขาอยู่เต็มไปด้วยความรุนแรงและการล้างแค้น ทุกคนที่ให้สัมภาษณ์ต่างใช้ชีวิตแบบ cash out หรือพวกที่ใช้ชีวิตแบบไม่แคร์ตาย คงไม่มีใครแปลกใจ หากยังมีคนเสียชีวิตเพิ่มอีก